มาแล้วค่ะตัวแม่
เอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้ตัวอาจารย์เองอาจจะเล่าได้ไม่เต็มปากคนคนนี้ โตมาจากเราการขายโฆษณาทีวีฮะ ขายโฆษณาทีวีตั้งแต่มาดามเข้าวงการบันเทิงวันแรกเลย
อืม
เห็นมาตลอดจนวันนี้เขากลายมาเป็นลูกศิษย์ ลูกหาอาจารย์ไปแล้ว
ครับ
ขอต้อนรับคุณปลื้มฮะ
มาแล้วค่ะตัวแม่
สวัสดีฮะ
ครับ
เชิญนั่งเลย
ครับอาจารย์
ที่จริงคุณปลื้มกับมาดามนี่คุ้นเคยกันมาตั้งแต่สมัยไฮโซบ้านนอก
ถูกต้องครับ
เป็นคนขายโฆษณาตั้งแต่สมัยไฮโซบ้านนอกคุณคิดว่ากี่ปีแล้วล่ะ
10 กว่าปีแล้วนะ
อยู่วงการทีวีมาทั้งหมดกี่ปี
โอ้โหอยู่ตั้งแต่เรียนจบเลยอะ อยู่ตั้งแต่เรียนจบเลยครับ15 ปีได้มั้ง
15 ปี
ครับ
โตกับวงการทีวีมาอยู่ดีๆชีวิตมาเปลี่ยนไปเป็นเกี่ยวกับพยัญไปเกิดอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตนะ
ก็พี่มดดำจำได้ไหมวันที่เราเจอกันในงานวันเกิดคุณหมอเสง แล้วก็พี่มดดำให้ผมไปนั่งในห้อง VIP แล้วก็วันนั้นเป็นวันที่ผมได้รู้จักอาจารย์
อ๋อที่บ้านหมอเสง
ใช่บ้านหมอเสงนะครับแล้วก็วันนั้นแหละก็ได้แลกเบอร์กับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็โทรมา ก็มาเล่าเรื่องพยัญนั่นแหละ
เกี่ยวกับยังคุณดูที่แบบอยู่กับอะไรที่ทันสมัยอยู่กับอะไรที่แบบอยู่กับบริษัทคุณวูดดี้อ่ะ
ครับ
คุณคิดดูว่าบริษัทคุณวูดดี้จะเชื่ออย่างนี้ไหมล่ะเป็นการตลาดของบริษัทคุณวูดดี้
ใช่ครับ
อยู่กับคุณวูดดี้แต่คุณวูดดี้เริ่มบริษัทวันแรก
ใช่ครับ
คุณวูดดี้เนี่ยวูดดี้เกิดมาคุยวูดดี้อะไรเนี่ย
ใช่พี่วูดดี้พี่ส้มนั่นแหละ
พี่ส้มนั่นแหละ
ครับ
จนในที่สุดแล้วคุณอยู่กับความทันสมัยคุณอยู่กับอะไรทำไมอยู่ดีคุณมาถึงเชื่อในพยัญฮะ
ต้องบอกตรงๆเลยนะว่าตอนแรกเนี่ย50-50
อืม
แต่เราเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วนะพี่แต่ว่าตอนที่อาจารย์มาเล่าเนี่ยว่าพยัญเนี่ยมันช่วยเปลี่ยนชีวิตเราได้ถ้าเรา
อืม
ตั้งใจและศรัทธามันสามารถเปลี่ยนเราได้ตอนแรกเราก็ฟังเลยอาจารย์อยากดังไหมอาจารย์ เขาเหมือน พูดจริงหรือเปล่าใช่ไหมแล้วอาจารย์ก็เลยเขียนพยัญให้เราจริงๆ
อืม
แล้วเขาก็จะมีวิธีการปฏิบัติให้เราว่าปลื้มกตัญญูรู้คุณพูดจาดีๆทำบุญบ่อยๆทำรักษาความดีเราก็ทำมาตลอดแล้วก็สวดมนต์ทุกวันอะไรเงี้ยไม่ใช่
เขาบอกว่าคุณจะต้องหนึ่ง ต้องทำบุญ
ใช่ครับ
สองสิ่งที่ยากที่สุดคือต้องปฏิบัติธรรมแล้วก็สวดมนต์
ใช่ครับ
แล้วก็
กตัญญูรู้คุณ
กตัญญูรู้คุณพ่อเกิดแม่เกิดผู้มีพระคุณ
ถูกต้องครับสิ่งสำคัญมากอาจารย์จะสอนอยู่หลักๆอยู่เท่านี้เลยและให้เราทำอย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่จะต้องทำตอนนั้นที่คุณบอกอ่ะเอากระดาษมีเอาภาพวาดมาภาพหนึ่งเอาติดเอาไว้แล้วก็สวดมนต์กับภาพวาดเนี่ย ไม่คิดว่าตัวเองบ้าเหรอ
จริงๆเราต้องมองว่าเวลาเราสวดมนต์ไหว้พระไหว้พระที่เราอยู่ในคอเนี่ยความหมายของหลักการเดียวกันคือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
แล้วเวลาเราได้สิ่งที่ดีมาอยู่กับตัวเราแล้วเนี่ยแล้วถ้าเรามีครูบาอาจารย์ดีๆเนี่ยเราก็ต้องศรัทธา
มันแตกต่างเอางี้คุณนั่งสวดมนต์กับพยัญเนี่ยนะฮะซึ่งพยัญปกติถ้าสมมติเราได้จากพระหรือพระพุทธรูปเราจะเข้าใจแต่พยัญที่ได้จากฆราวาสด้วยอะไรมันเปลี่ยนแปลงกับชีวิตคุณ
พยัญอาจารย์เนี่ยคือจะมีวันเดือนปีเกิด มันหมายถึงว่ามันมีดวงของเราอยู่ในนั้นที่อาจารย์ท่านบอกไว้ตอนเขียนเนี่ยว่าพระคาถานี้เป็นพระคาถาการเงินพระคาถานี้เป็นพระคาถาการงานพระคาถาความสำเร็จเมตตาบารมีแล้วเราทำงานเกี่ยวกับการขายอะ
อืม อืม
เราก็สวดนะเพราะว่าตอนเช้าตื่นเช้ามาเราคุยกับลูกค้าคุยกับคนเราก็ต้องการความมั่นใจเราต้องการกำลังใจเราก็สวดเพื่อบูชาดวงเรา
อืมอ๋อหมายถึงเราสวดเสริมดวงเราเนี่ยแหละ
ใช่ใช่สวดเสริมดวงเรานั่นแหละ
จากคุณเป็นพนักงานประจำพนักงานที่จะต้องขายโฆษณาต้องตัดค่าคอมอยู่กับบริษัท อยู่ดีอยู่อย่างนั้นมา10 กว่าปีนะฮะ
ใช่
คุณลาออกเลย ทำไมวันนั้นเอ้าการมี passive income การแบบว่า มีเงินเดือนประจำ อยู่ดีๆคุณบอกว่าเฮ้ย แค่คุณมาปฏิบัติธรรมแล้วเสร็จคุณสามารถลาออกจาก เงินเดือนที่สร้างชีวิตคุณมาได้
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากครับตอนนั้นพอเจออาจารย์ไพโรจน์แล้วเนี่ยเรารู้ว่า อยู่กับอาจารย์แล้ว เรารู้สึกดีมากเพราะอาจารย์เนี่ยท่านเป็นคนที่สอนให้เราอยู่ในสิ่งที่ดีให้เราอยู่ในหลักธรรมคำสอนแล้วก็ให้เราคิดในสิ่งที่ถูกต้อง เราก็รู้สึกว่าไอ้ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเวลาเราอยู่กับอาจารย์เนี่ยแล้วสบายใจ เราก็เลยเลือกความสบายใจที่ได้มาอยู่มาช่วยงานอาจารย์ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ต้องบอกเลยว่ากินเงินเดือนแล้วก็ทิ้งเงินเดือนหลักแสนเลย
หลักแสนด้วย
หลักแสนหลักแสนจริงๆเกือบ200,000ครับ
เงินเดือนสุดท้ายของคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ฮะ เกือบ200,000 บาทคุณทิ้งออกไปมีเงินเข้าอยู่แล้วในบัญชีเดือนละ200,000 บาทซึ่งทุกวันนี้เงินหลักหมื่นสามสี่หมื่นยังยากเลย200,000 บาทแกบ้าทิ้ง
มันเป็นความสบายใจจริงๆที่อย่างที่บอกไม่ถูกว่าการได้มาเจออาจารย์เนี่ยผมเหมือนว่าได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วก็ได้มาอยู่กับคนที่เรียกว่ามีศีลมีธรรม
อืม อืม
แล้วอาจารย์จริงเป็นคนชอบช่วยเหลือคนจริงๆครับคือไม่ใช่ว่าคือเขียนไปแล้วก็ อยากได้ เงินมาบูชาไม่ใช่อาจารย์เนี่ยต้องการที่จะเขียนเพื่อช่วยคนแล้วเราพออยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าอาจารย์เนี่ยต้องการจะช่วยเหลือคนจริง
ปรากฏทุกวันนี้เขาบอกอยู่ดีๆเดี๋ยวมันจะมีอาชีพขึ้นมาเองตอนที่คุณลาออกไปแล้ว
ๆนานแล้วครับ
ตอนนั้นที่คุณลาออกจากวงการทีวีปุ๊บ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อเหมือนกันแต่รู้ว่าอยู่ที่แล้วสบายใจ
ใช่ครับ
แล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณฮะ
ก็ตอนต้องบอกเลยว่าตอนที่ช่วงทำงานประจำเนี่ยชีวิตเราก็รุ่มๆดอนๆนะไอ้ช่วงที่มันพีคตกๆเนี่ยแล้วได้มาเจออาจารย์พอดี
อืม อืม
ช่วงที่พีคตกคือช่วงตอนนั้นเนี่ยงานเราก็โอ้โหมีปัญหาทำแล้วก็ไม่ดี เงินทองมีหนี้สินใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรายังทำแบบนี้เหมือนเดิมต่อไปเนี่ย มันจะดีไหมพอดีไปคุยปรึกษาอาจารย์ว่าถ้าพยัญอาจารย์เจ๋งจริงอ่ะ ผมยังจำมาพูดนี้ได้นะถ้าอาจารย์พยัญอาจารย์เจ๋งจริงอ่ะอาจารย์เขียนให้ผมเถอะ ผมแย่มาก
อืม
อาจารย์ก็บอกได้ปื้มแต่ปื้มต้องปฏิบัติอย่างที่ผมบอกพี่ไปเมื่อกี้ว่าปื้มจะต้องปฏิบัติตามด้วยนะทำความดีควบคู่กันไปพอได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็สวดมนต์ธรรมดาทุกวัน
คุณก็บอกว่าโจทย์ของเขาคือเหมือนกับเราบูชาตัวเองดวงเกิดเอาง่ายๆถ้าสมมติเราได้ยินคำว่าเสริมดวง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  ก็อันนี้แหละ
ใช่ครับ
มาเสริมดวงตัวเอง
ใช่มันจะมีถ้าพยัญถ้าเป็นพยัญเนี่ยอาจารย์ที่เขียนในตอนแรกเนี่ยจะเป็นวันเดือนปีเกิด
อืม
จะมีวันเดือนปีเกิดแล้วก็มันก็จะเป็นเหมือนดวงเราที่ผูกเข้าไปในนั้นด้วย ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นพยัญที่เป็นของเราเราก็เลยบูชาทุกวัน
เป็นเรื่องแปลกนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ทำอะไรวงการทีวี คุณคิดว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันคืออะไร
ทำพยัญตอนนี้แหละครับ
ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของการ ช่วยเหลือคนในการที่จะให้คนเนี่ยหันมาตระหนักเรื่องของการ ทำบุญสวดมนต์มากขึ้น ได้มีสิ่งดีๆที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เขารู้สึกว่ามีขวัญและกำลังใจที่ดีขึ้น
อ่ะโอเคฮะท่านผู้ชมฮะอันนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย มันเป็นกำลังใจจากคนหนึ่งที่เคยอยู่กับ อะไรที่ทันสมัยตลอดเวลาวันหนึ่งกลับมาพลิก เป็นคนที่เชื่อว่าเฮ้ยไอสิ่งที่มองไม่เห็นเราไหว้นู่นไหว้นี่ได้แต่บางทีเราลืมไหว้ดวงตัวเองเราลืมเสริมดวงตัวเองหรือเปล่าพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับตัวแม่มาแล้วฮะ
มาแล้วค่ะตัวแม่ รู้
ก็เลยกลายเป็นผ้าพันคอที่คนเริ่มเอามาแชร์กันใน Facebook ค่อนข้างเยอะขึ้นเยอะขึ้นทำไมอยู่ดีจากผ้ายันกลายเป็นผ้าพันคอเหล่านี้มันอะไรเกิดขึ้นฮะอาจารย์
มาแล้วค่ะตัวแม่